ธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบของฮีโมโกลบิน ซึ่งเป็นส่วนประกอบของเม็ดเลือดแดงนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นส่วนประกอบของ กล้ามเนื้อแล้วก็เอนไซม์ต่างๆ รวมถึงถ้าหากว่าเป็นเด็กที่อายุน้อยกว่า 3 ขวบเนี่ยธาตุเหล็กเนี่ยยังมีความสำคัญกับการพัฒนาของสมองของเด็กด้วยค่ะ มีอยู่ 4 สาเหตุด้วยกันค่ะ สาเหตุแรกนะคะ เกิดจากการที่ทานอาหารที่มีธาตุเหล็กน้อยเกินไป หรือว่าทานอาหารไม่ถูกสัดส่วน สาเหตุที่2นะคะ เกิดจากร่างกายมีการเสียเลือด เรื้อรัง 3 นะคะ เกิดจากภาวะที่ร่างกายมีการดูดซึมของธาตุเหล็กผิดปกติไป ส่วนภาวะที่ 4 เป็นภาวะที่ร่างกายต้องการธาตุเหล็กปริมาณมาก ส่วนใหญ่มักจะเจอกับช่วงวัยที่กำลังเจริญเติบโตเยอะๆ ลูกหลานของเราเนี่ยอาจจะมีอาการดูซีดลงนะคะ ดูเหนื่อยง่ายไม่ค่อยเล่น หรือว่าทานอาหารได้น้อย มีภาวะที่หงุดหงิดง่ายกว่าปกติ บางคนเนี่ยอาจจะอยากกินดิน แป้งฝุ่น อยากกินเส้นผมเป็นต้น อาจจะทำให้มีผลกับหัวใจได้นะคะ หัวใจจะทำงานหนักและเกิดภาวะหัวใจวายในที่สุด ถ้าหากขาดธาตุเหล็กในช่วงอายุน้อยกว่า 3 ขวบเนี่ยอาจจะไปมีผลเกี่ยวกับศักยภาพของการจดจำและการเรียนรู้ของเด็กได้นะทำให้ IQ ของลูกเนี่ยลดลงได้ค่ะ แพทย์จะทำการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายรวมถึงตรวจเลือดร่วมด้วยค่ะ หลังจากที่วินิจฉัยได้ว่ามีภาวะขาดธาตุเหล็กนะคะ เราก็จะให้ยาธาตุเหล็กเสริมอย่างน้อยเนี่ยประมาณ 3 เดือน ไม่ควรไปซื้อยาทานเองนะคะ เพราะว่าภาวะโลหิตจางเนี่ยมีหลายสาเหตุ ควรยืนยันซะก่อนว่าเป็นภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กจริงๆ ถึงจะได้ทำการรักษาโดยการให้ยาธาตุเหล็กนะคะ ในเด็กที่อายุน้อยกว่า 6 เดือน ควรที่จะต้องให้กินนมแม่อย่างเดียว หลังอายุ 6 เดือนไปแล้วเนี่ยควรที่จะต้องหาอาหารเสริมด้วย โดยเฉพาะอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง ซึ่งอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงมีดังนี้ ก็คือไข่แดง เครื่องใน โดยเฉพาะอย่างเช่นตับเลือด ผักใบเขียวนะคะ อย่างเช่นตำลึงคะน้าบรอกโคลี เด็กที่อายุ 1 ขวบขึ้นไปนะคะ ให้ทานอาหาร 3 มื้อ แล้วก็ทานให้ครบ 5 หมู่ค่ะสำหรับนมไม่เกิน 2-3 แก้วต่อวันค่ะ ถ้าหากว่าบุตรหลานของท่านเนี่ยมีอาการดังที่กล่าวไปแล้วนะคะ สามารถไปปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้ หรืออาจจะสอบถามมาที่นี่ก็ได้นะคะ